ครับ มาลุ้นกัน กับเซียนปอกโพไซ อุ้ย เดี๋ยว ปลาค้าวอย่าไปสู้แห้งในหัวหน้าขวกขากเลย
บ่ขวางนี่พี่ร้อยปอนด์เนาะ
บ่เออมีแห้งจะฟ้าจะฟ้าจะเว้ยครับเบิ่งที่ละครับวุ้ย ใหญ่ใหญ่ครับลากขึ้นมาหัวหน้าลากขึ้นมา บ่ยกับ ผ่านปอกครับผู้ชัย แหม่ ใหญ่ครับ โอ้โห หน้าบ้านเสาเรา บ้านนางงามฮะ โอ้โห
ขาว
เอาละครับ ขั้นบ่อุ้ยอุ้ยนี่อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง อีกตัวหนึงนะ ว้ายเราก็ว่ามันมีตัวเดียว ฮะห่วยอย่าว่า อย่าว่าอย่าว่าบ่ทันได้ออกดอก อือหือ อุ้ย มาอีกตัวครับโอ้ย พระเอกไปเลยครับวันนี้ เว้ยสองตัวซ้อนเลยครับ โอ้โห นี่ของแท้ครับ
สี่เด้หัวหน้าเอ้ย
ได้หลายวะ
สี่ตัว
บุโต
เทือกว่าเดียวสองตัว
เกินคุ้มแล้วเฮาเกินคุ้มแล้ว อือหือ เรา กาโดนๆเราสิมาเลียมจอมยุทธเทื่อนึงครับ เออ
ชอบเรียกดิ
เออขั้นมาเลียนี่น้ำจอมยุทธนี่มันมันจะได้เลียหมานรถได้เรานะ โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จับหัวตัวใหญ่ขึ้นมาให้เบิ่งกันนี้เจ็บบาท บาทครับ อุ้ย เกินคุ้มครับ
ตัวหนึงออกแห เพราะยันได้จ้อย
สี่ร้อยนี่เกินคุ้มเลยเอาไปขึ้นรถ อันเขามาซื้อรถขายรถเนาะ
บ่ครับ ไม่อยากไม่อยากเรื่องขาย
ฮะ บ่โอ้
เพราะอยู่บ้านเถอะ
ย สุดยอดครับสุดยอด
ซื้อรถจักบาทอยู่นี่
โอ้เขาเจ้าซื้อแพงอยู่ดิ ผมบ่ฮู้ว่าจักบาทแต่ว่าแพงอยู่
เมียฝันดีอยู่เช้านี่โทรมาหาแต่เช้าพุ่น
นี่
ฝันว่าได้ปลาหลายพะนะ
เราบอกโอ้ เออมื้อนี้ข้อยสิไปเลียจอมยุทธเด้อข้อยบอกว่า <laughs> ไปนำหัวหน้าสายเลียเพิ่นดอกเพิ่น <laughs> โอ้โหครับ สุดยอดสุดยอด
ตัวนี้พี่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว งามครับปลาค้าวนี่คือผมถือว่า เสี้ยนเติบนะครับที่สิได้ปลาค้าวขึ้นมา โอ้โห สี่แล้วเด้ นั่นน่ะแล้วสี่ตัวเด้ ปลานางเด้หัวหน้าได้วะ แน่ ปลานางเราก็ยังได้อยู่ ว้าวนั่นก็บ่เป็นปลาค้าวนะหรือปลาโด ปลาค้าวปลาโดครับ
บ้านที่บ้านโต
ปลาค้าวคือกัน พ่อ ได้ข้าวแล้วมันจะได้เรียกข้าวแล้วมันจะตัวบ่พ่อ <laughs> ปลาดม กินแต่ของไม่เจ็ด <laughs> แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเบิ่งของเพิ่นต่ำน้ำ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ครับ